กลับสำบายดีพี่น้อง เบิ่งไหนพี่น้อง อืม
ปลามะขามยังคือมันใหญ่
แสบเรือหายพี่น้อง
อยู่ไปเนาะเอาเข้ามามามา
เอากิน
กินโลดกินโลด
ฮะ
แหมว่า
เร็วเร็ว
มามามาเขามาเขามา
นางซุยต่ำ
ยกมือก่อนนะมาสนใจ
เอาเลย เอาเลย
กิน
ว่าให้ข้าอย่างเมื่อ
ตำมะฮุงพี่น้องสบายดี
เอาสบายดีนะก่อนยัง
อืม
สบายไหมเฮ้ย
เยี่ยงเลย เดี๋ยวเป็นยัง
กินซะก่อน
เก็บเชยอยู่เจ้านี่
เออ
อืมโอ้ย พี่น้องเอ้ย
ไว้เขานะ
เป็นไง
แซ่บหรือเค็มหรือยัง
แซ่บพอดีเพิ่นว่า
ป้าโถพี่น้องงานนี่งัดเป็นงัดกินเป็นกิน
กินได้ไหม
ไปเฮ้ยไปกินได้ไหม
กินเลยปะ
จะจะเบิ่งกล้องก่อนหน่อยเด้อขอยอยากแล้วข่อยเห็นยังมาผ่านตาอยากเบิดยังบ่อยากสิปลาเด้อเห็นปลานี่อื้อหือ
หัวปลาหัวไอ้ยะเดือนอะไร
เขาแล้วคือหอมแท้วะ
เออ
สบายดีพี่น้อง
ข้าวหอมเด้นะ
มากินนำกันเด้อพี่น้อง
เอาแล้วตกลงเบิดเลย
ข้าวเราบ่ได้เขาหอม
ข้าวหอมข้าวงานข้าวเกี่ยวลวกค่ะอย่างนั้น
เห็นแล้ว
หึ
เผ็ด
นางซุยตำ
เผ็ดบ่เผ็ด
ใส่ลายหนผิก
อืมบักพริกอันนี้มันแห้งเฮ็ดได้แต่ช่องจำหน่วย
อืม เอาพริกคนใหญ่ไส้ได้นี่
อืมเผ็ด
มันจะกินมาได้น้ำเพชรหรือบ่
อืมใจกัดขนาดเลย
อืมคือเผ็ดทะวะ
เพชรชุย
ไปไปเสียลาย
อืม
เฮ้ย
แสบท้องมึง
บักพริกดิบใจเบิดหลายกับสี่หน่วยกับพ่อ
ตายโหลดแม่
มึงใส่ลาย
แซ่บอยู่เพชรอืม
กินเข่าวน้ำเด้อห่านกินเข่าวน้ำเด้อข้าวปุ้
ก็ใหญ่พาม
พ่อใหญ่พร่ำ
นพูน มันเพชรแห้งนะ
พ่อใหญ่พร่ำเป็นอะไร
อืม
อืมเพชรเลยค่ะ
อืม
คนนี้น้ำล้างมือ
มันจะเบิดเผ็ดแล้ว
ผักแซ่บอยู่เนาะ
อืมเรียบเผ็ด
กินกับข้าวหั่นเด้
เฮ็ดโพดพี่น้องเลย
อืม
ก็อีชุยเห็ดแล้วมา
เฮ็ดโพดโพว่าซั่น
เผ็ดผักแซ่บ
มันดูไว้ตรงเนี้ย
แง่งคนกระโปงสั่งมาหน่อยแม่บุกินติเจ้านะ
บ่แล้วว่าเพชรเนี่ยนะฮะใกล้แหละบักเพชรกับเพชรบักพริกดิบ
แอะ เพชรกับเพชรแซ่บมันเนี่ยเอาเอา
อยากตำหุง
เออ
เอาเอา
เนาะ
เร็วไป
อยากตำหุงเด้ป่ะ
กินข้าวแล้วเออ
แซ่บบักเผ็ดอืม
มันคือบ่ใส่บะทงวะ
อืม
ใส่บะทงเด้อมาไหนเธอหนานะ
ก็เดี๋ยวมันสิบ่เผ็ดปานนี้
โอ้ยบัก พริกดิบอันนี้มันเพชรแต่แต่
เล่าก็คือบ่แม่นคนกี่ที่คือเพชรแต่ว่า
บ่แม่น
บางคน มันใจกัดได้
ใจกัดใจเข้มน่ะเพชรบักพริก
ใจกัดใจเข้มแต่เขาดูเขาดีน่ะนั่นแหละ
อือเขาดูเขาดีเพชร
ว่าเรื่องที่ที่
เออ
มันบ่แม่นแนวที่ที่อะไรนะ
เออ
ท่านผู้ใดใจเก็ดใจเข้มแนวนี้เพชรหมกปรุงหมกพริกนะเพชร
เออ เออ
กินกะหู
บุญมีมาสู่ต่อบ่
เออไว้ไม่เสียดายผมเนาะ
โอ้ย
อืมซุยเห็ดกูหักหน่อยซุย
เสียแล้วลวกให้เขานี่นะเรากินบ่ได้
กินใส่ข้าวอะนะเอาข้าวพูด
เป็นเพชร
อืม
ถ้าผมกินเพชรได้ได้เนี่ยกินสำนี่
เกินไป
เป็นยังได้ละตัวเองตำเอง
ตำมาหูขาตัวเอง
เนาะเขาดิบดีนี่
เนาะ
กินกับข้าวนี่ลุง
เขาดิบ
มันจังบอกท้อง
กินกับข้าวนะมันจะบ่เผ็ดแห้ง
กินแล้วเขา
เขาน้ำยังบ่เฮ็ดแห้ง
ใจมาไหม ใจมาไหม
ว้ายยังหึงขนาดนั้นครับ
เอาเลย
อันน่ะพากันฮือพาฮือพาบ้านนั่นน่ะ แล้วโลดเลย
เมียมึงเห็ดเสร็จกู
อันฮือพาฮือพาบ้านนั่นหอยกิน
เขาจะยากที่ได้ปะเขากินกับเพชรต่อ
กินกับข้าวกับข้าวปุ้นนะมันก็บ่เผ็ดแห้งหรอกอืม
อะไร
เป็นโพด
เออยังบ่หลายหั้นแหละดอกเออกินกับข้าว
สู้ได้สู้ได้
อ่ากิน
วันแล้วกินไปห้องสอบอยู่เนาะเอาใส่เขาแล้วฮะ
เอ้ย
อันคือใส่อัน
ห้องท้องอยู่เลย
อันเฮาไปบุญไปศีลน่ะนะซื้อน้อยๆก็แซ่บแต่แต่เนาะ
ตาเขาไล่อะ
อืม
เป็นมาหุงแหลนได้แล้วแบบเฮ็ดแห้ง
ไปบุญยุบเดียวนี่สิบพัน
นุ่มเอาเมื่อยแล้วตัวเดียวนี่
อืมถ้าบ่หาย
เอาหยัง
มาขี่เสร็จแล้วนี่
โอ้ยมันขี่ตารางนะมันเมื่อเลี้ยงซ่าผู้
เออ
เฮ้ยเขาสิทับมันตาย
เขา
แม่ยังสิ
มัน
จะจับมัน
ไปจับ
บ่ไก่ตาบอดแม่เขาบ่หายเขาสิเลี้ยงเอง
เบิ่ง
เออนะให้มันเลี้ยงมันอยากเลี้ยงกันเลย
บ่บ่บ่หาแล้วเอาไปโลด
ไก่ตาบอดก็ข้อเลิกอีกมึงหาแพงมันเด้อ
มันก็มีแต่ขี่นี่ยายตัวที่
หาแล้วเอาไป
โอ้ย
เอาเมื่อแล้วมึงมีไฟดูแลเดี๋ยวมันสิตายนะ
มันนี่นี่
อืม
อ่ะ
เฮ้อบ่หาย
ลุงนี่มัน
เศร้าเศร้าเศร้าเจ้าอย่าเว้าหลายเรื่องซุย
มันจะไว้หน้าสุ แล้วไก่ยังอ่อนน้องเว้าได้ทำแม่นั่น
เอามันเลี้ยงเลย
ไอ้ไม่นุ่ม
บ่บ่สิเลี้ยงตายจังเด้
โอ้ยขอแพงมันมันตาบอด
นุ่ม
ฮะ
บ่แม่นขี้ที่ได้พี่น้อง
แม่อ่อนไม่ลูกเจ็ดตัวเอาเพื่อเลิศฮะ
มันตาบอดนะแพงมัน
อิหยังก็
ไก่อ่อนว่านี่เลี้ยง
แล้วบอกว่าเลี้ยงอยู่ป่าหามันน่ะใครแน่
อืม
บ่ซับดอก
แม่นมันนี่มันอยู่น้ำปุ่มไม้ปุ่มตอก
เลี้ยงหน้าเขาแห่งหมูมีขาวเกลือมันเนี่ย
อันนี้มีแต่ขี่มันนะหอก
เอาไปโลด
แห่ง
ที่
โอ้เด้
หมูมีขาวเกลือมัน
ข้าวเกลือกับมะมี่พี่น้องเลยมันเถื่อก็มาซีน้ำซาซุยเนี่ยมากิน
อืมเขาก็สิบ่มีกินอยู่ อืมเอามือเลี้ยงลายอยู่
ตัวน้อยๆบ่ได้เป็นไก่ตอก
แล้วปล่อยหน้าเนาะ
อือเอาไปปล่อยอยู่หน้าให้มันหาหลอกกินตามเดิน อันนี้ยามามันกินตามนี่
เลี้ยงกับเฮาเกลือดำละเถื่อแล้วมันมีเขาวเกลือ
มันบ่ได้ไปไสได้
โอ้ยคือเมื่อเราเชื่อแล้วกูเกลือกันเลย
มาซีเอาพี่น้องซีให้เราแล้วมากิน
โอ้ยเผ็ดเด้พี่น้องเลยหายแล้ว
กินได้ปะ
กินตำมะหุงซาซุยจนหาย
ทำงานอยู่น้ำกันถูกยากก็แบ่งกันกิน มาแล้วติดกันเลย
โอ้ย
มีหยังก็แบ่งกันกินแบบเนี้ย
ฮะว่าเอาอย่างนี้ขอใจเผ็ด
กู้พักแต่เฮิงแล้วบ่
พักยางพักบัวนะยัง
ยังแล้ว
เขายังไม่ได้ดึงออกจ้ะมันเป็นหัวหลายๆ
อ๋อเป็นหัวกระปล่อยมันก่อยกระพัก
ปล่อยให้มันก่อยซะก่อนเขาสิโบดน้ำมันไหม
เออมันได้ยังนานมึงอ่ะ
โอ้ยนานเป็นหัวนานเดียว
เอามา
การนั่นบ่เป็นหอดหัว
เป็นหยัง
ว่าเพิ่นบ่ปลูกเลิกเนาะ
ปลูกเลิกโพดบ่จัก
เหลือว่าก็เป็นเหรอนั่นเป็นเลย
ฮือโตเฮาปลูกอันธรรมดาตื้นๆกับหัวแดงเบิ่งอยู่
เมื่อมันล้างเนี่ยเป็นหัวพอเว้ย
อืม
ถ้าปลูกน้ำลังน่ะเป็นหัวเอ้ยปลูกปลูกน่ะบ่เป็นหัว
เอามาก่อยเป็นหัวว่ะ อืม
ฮะ
มันคนเหรอวะ
เออจักแหล้วถ้าปลูกน่ะเป็นหัวงามได้ให้สวยอยู่บ่ได้ปลูกปลูกกันบ่มีหัวไก่ก็มันเที่ยวแต่มาสาของเพิ่นน่ะ
อืม
กูสิตายมัน
นี่เป็นหัวเบิดได้
เผ็ดแห้งพี่น้องเอ้ย
จริงยังยัง
ของเฮาแล้วปลูกเป็นหัววะ
เบิดแล้วใช่
อืมอะไรเจ็บ
แตงพริกดิบ
กินลายแต่ว่าเออกินลายเด้อขับมาหอนท้องได้
ท่านมาละครับมา
ว้า
เอาไว้ยามหมู่นอนกับข้ากันเสียมปลุกหมู่แล้วบัดนี้
อืม
จะสั่งเลย
โอ้ยปลุกจังได้ลงคันไดน้ำเขาไอ้แถนะนอนอยู่เทิงพูน
นอนบ่ลงมันคนอยู่
พวกเมียเผากัน
ให้ก็ตุบลุกตัวเนาะ
อืม
เฮ้ยลูกซื่อๆลูกมีประโยชน์ยังบ่ลงไปนำ
ลูกก็นอนอยู่เป๊ะเซ่นอนเทิง
นอนอยู่เทิงพี่ เจ้าบ่อยู่
เห็นไหมทางเผาขี่หรือวะ
โอ้ย
โอ้ยที่บ้า
เจ้าบ่อยู่ตารางที่ยังผูกย่านแต่ว่า
ของน้ำกับบ่มีบ่
แนมหลอกแหลกหลอกแหลกหลอกแหลกอยู่ห้องน้ำมันยังบ่มีเลยนะเขามานอนบ้านนี่เราบ่อยากเขามาถ่ายกันง่ะห้องน้ำบ่มี
ซ้ำปลุกแล้วซ้ำเลย
คุ้ม
เอามันไปเลี้ยงนำเอามันไปเลี้ยงนำ
ตาย
เฮ้ยเพิ่นว่าไปบ่ไปดอกมันหาอยู่
เอาไปเลยนะพังควบเธอ
เดี๋ยวเพิ่นสิให้มันกดเลย
ให้มันขี่เนาะให้มันขี่เนาะแม่
เต็มเต็ม
อื้อ
โลด
ทั้งไก่พีบ่ต้องเอาไป
อ่า
ห้ามกับบ่เรื่องกัน
อยากได้ก็บ่หาย
ไก่พี่บ่ายังงอนไก่บ่ขี่
ตากระบอดครั้งหนึ่งค่ะแล้วเมื่อเลี้ยงไงบ่อยากกินมันถ้าบ่กินมันเลี้ยงมันตายเอง
โอ้ย
ไป
อืม
บ่บ่นะจะเอาไปแม่ผู้พอแหละ
เอาตัวใหม่อยากได้ก็ตัวนี้บ่หาย
ไก่ทั้งก็ซาบอกคือกันตัวน้ำเจ้าเนี่ยพอ
อู้คือเพชรตายใช่ปะ
ไข่ตำ
อุ้ยมาพริกในตีก้นเนี่ย
ใจกัดใจเข้มขนาดลุงไส้บ่อยากบอก
โพดโพดโพด
เท่าผู้
เปล่บ่
จาก กับผู้ใดเอาบ่
โอ้ยแหละไอ้ปู่เนี่ยโอ้
บ่จักตัวนาง
โอ้ยปลาแหล่น่ะบ่มีแต่ผู้วะ
อ่า
บ่จักตัวนายผู้
แล้วนั่ง
อยู่ไสเพชรบัดนี้
อยู่ มีแต่ผัวแล้วได้ปลูกนะ
สองหน่วยพอโลด
เออปลาแหล่แล้วสำบายสิตาย
พอได้สองหน่วยไปหาหกหน่วยบ่จักอยู่บ่ไหว
แล้วบุญมีก็ดอก
ของเขา
ก็ที่หาองค์หน่วยบางในกองๆเนี่ยเกือบ10พุ่นแล้วบ่ขาด
โอ้ยหอนเถอะเด้
มันบ่ดอกเฮ็ดนี่บ่ไหวเลย
ป้าถูกเพชรกระดกกระเดาะ
เนาะผิดเนาะ
บ่เบิดแน่สู
อืม
เพชรนั่นนี่ผูกคอตายยังบ่จักเจ็บนี่นั่นนี่
เอาเสือกมาใจ
เพชรอะไรนะ
มันมาปลูกวันนี้เฮิงสิเพชรเนาะเนาะ
โอ้ยเว้ย
มันพูดจัดการจะเข้มเนี่ยปลูกเพชรเขาอะ
เดี๋ยวพี่กูปลูกเรื่องนะเขาก็ว่างาม
ของเราเป็นหมากเลยเนี่ย
งงเราเป็นหมาอะไรกู
เป็นหมากนี่แก่เลยได้เดือ
เบิ่งอันพี่น้องบักพริก
กัดลงเบิง
ก็นึกว่ามันบ่เผ็ด
เต็มหมัก
สามสี่ต้นพริกกันเขียว
ใส่จนเต็มหมักเนาะ
อืม
เริ่มเป็นหมาก
จักหน่วย
โดแล้วของมึงอ่ะ
อืมพริกกันนะว่า
ประมาณเช้าหน่วย
เออตัวเดียวนั่นน่ะ
ขบอายุไปจักมึง
พริกกันนะว่าเป็นหยัง
ย่าน ย่านอยู่แต่กรอบหนึ่ง
หกสิบหกหนึ่งกู
ขบอายุ
นับเบิ่งแล้วคำบ่เตือนอ่ะ
กะลี่แหละ
สองสี่
โอ้ยอะไร
หกแปดสิบสามสิบหมดแล้ว
สิบ่หามันเป็ดไปใช้
ขบอายุขบอายุ
กลัวอีก
พี่น้องเอ้ยผู้กินกันทั้งห้องทั้งหาย
อ่ะพี่น้องมาฮอดมีกระบอกนี้ยังไรนะพี่น้องเนาะกินแบบเผ็ดๆทั้งกินทั้งหายพี่น้องแซ่บๆพี่น้องมาเด้อกินน้ำกันเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เจอกันคลิปนี้ก็สบายดีพี่น้องไปแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง